ครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Mazda นะครับ CX-5 นะครับคันนี้เป็นตัว สองจุดสอง นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ XDL นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ คันนี้ก็มาออปชั่นเต็มๆเลยนะครับก็จะมีตัวซันรูฟด้วยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับคันนี้ใหม่ๆกันเลยใหม่มากนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่หมื่นกว่า หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับน้อยมากนะครับฟังไม่ผิดแน่นอน แต่คันนี้นี่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยอันนี้เข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับดูสภาพซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะครับแบบเดิมๆอย่างนี้กันเลย แต่คันนี้นะครับก็จะได้เป็นตัว ไฟหน้าใหม่แล้วนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้ก็สวยงามกันมาเลยนะครับมี ตัวเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดนะครับตัวโลโก้ใหญ่นะครับสวยงามนะครับตัวนี้ ตัวนี้นับว่าเป็นโฉมที่ทำมาดูดีนะครับดู โอ อาร์ นะครับหรูหรา อันนี้ลูกค้าเดิมนะครับใส่แม็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับตัวแม็กสวยงามนะครับคันนี้ ดูรวมๆแล้วเหมาะสมกับตัวรถมากนะครับ สำหรับท่านใดเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Mazda นะครับผมก็บอกได้เลยว่าคันนี้น่าจะพลาดไม่ได้นะครับสีเนี่ยเป็นสีแดงนะครับสีแดงแบบมันวาวนะครับดูสภาพตัวสีแล้วก่อนนะครับ นี่เดิมๆนะครับยังไม่ได้ขัดเลยนะครับนี่ถ้าขัดจะสวยงามกว่านี้เยอะนะครับ อ่าถึงด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบใหม่นะครับตัวไฟนะครับ ดูเล็กลงนะครับดูเรียวขึ้นนะครับแต่ความสว่างมากขึ้นนะครับ นี่เป็นตัว CX-5 นะครับตัวดีเซลนะครับตัว SKYACTIV ระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นระบบ All Wheel Drive นะครับเรื่องยึดเกาะถนนไม่ต้องพูดถึง ดีแน่นอนนะครับตัวเดิมๆก่อนหน้านี้ก็ดีอยู่แล้วตัวนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับ ตัวท่อนะครับเป็นท่อคู่นะครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์หลังนะครับสี่จุดนะครับมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเป็นภายในกันบ้างนะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวใหญ่นะครับนั่งสบายนะครับตัวเบาะฐานสูงนะครับนั่งสบายแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คอนโซลนะครับเป็นลายไม้นะครับสวยงามเลยนะครับคันนี้ ดูดีนะครับดูหรูหรามากนะครับ ตัววิทยุก็เป็นลำโพง Bosch นะครับ สำหรับเบาะภายในด้านหลังนะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะใหญ่นะครับกว้างขวางนะครับนั่งสบายนะครับตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวเดิมนะครับมีแอร์ตอนหลังนะครับสองจุดด้วยกันนะครับตัวนี้ที่วางเบาะอะไรครบครันนะครับตัวนี้ จะมีตัว ซันรูฟเข้ามาให้ด้วยนะครับตัวนี้ดูหรูหรามากขึ้น สำหรับเบาะฝั่งคนขับนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับมีตัวดันหลังด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีเพิ่มนะครับเป็น memory นะครับถึงสองจุดซึ่งใช้งานได้สะดวกสบายมากนะครับ มีตัว iStop นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับนับว่าไม่เยอะเลยนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยดูสวยงามนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับ multifunction นะครับ ก็จะมีตัว ตัวใช้ร่วมกับ cruise control นะครับกับระยะในการวิ่งนะครับซึ่งจะเว้นระยะห่างได้นะครับตัวนี้ ก็อุปกรณ์ทั่วไปก็จะมีครบหมดนะครับเร่งเสียง วิทยุนะครับปรับ ตั้งวิทยุนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์มีครบหมดนะครับตัวจอนะครับ สีคมชัดนะครับเป็นระบบนำทาง Navigator นะครับ มีตัวกล้องมองหลังนะครับติดมาให้กันครบๆเลยนะครับคอนโซลนะครับก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับมีกันมาครบหมดนะครับเกียร์เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ สามารถ change เกียร์ได้นะครับ ก็จะมีตัวควบคุมอยู่ตรงคอนโซลนะครับมีเบรกออโต้โฮนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยแล้วก็มีออโต้โฮในการเบรกด้วยนะครับ อุปกรณ์ใช้งานครบครันจริงๆนะครับเปิดวิทยุได้ง่ายๆเลยนะครับ
คงเจ็บหนัก ลูกมัน
สำหรับตัววิทยุเองแน่นอนอยู่แล้วว่าเสียงดีแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเป็นของ Bose นะครับ จะมีลำโพงเสียงแหลมติดให้มาด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับหาอยู่นะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับผมก็จะแนะนำเลยนะครับหายากไม่ค่อยมีเข้ามานะครับคันนี้นะครับเป็น Mazda CX-5 นะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นตัว สองจุดสอง ดีเซล XDL ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของตัวดีเซลนะครับ แล้วได้เลขไมล์เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้า กิโลซึ่งจัดว่าน้อยมากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับชอบหรือหาอยู่เนี่ยสีนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาดูมาชมกันก่อนนะครับคันนี้ใหม่มากนะครับเป็นปีสองพันสิบเก้านะครับใหม่จริงๆนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับขนาดยังไม่ทำอะไรยังใหม่ขนาดนี้เดี๋ยวทำออกมาผมว่าใหม่กว่านี้แน่นอนนะครับดูสวยงามกว่านี้เยอะนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้ตรงหัวข้อที่เราลงไว้เลยนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่นะครับผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ